โรงเรียนมัธยมวัดธาตุทองครับ สร้างความฮือฮาอีกแล้วนะ เออ รอบนี้เพราะว่ามีการสอบครับ เป็นการสอบวัดผลรูปแบบใหม่ในวิชาสาระร่วมสมัยของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ครับ โดยข้อสอบเนี่ยจะเป็นรูปแบบของการสอบพูดปากเปล่าหรือ oral test โดยจะมี keyword ให้ทั้งหมด ห้าสิบ ข้อครับ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยจับฉลากนะ แล้วก็เลือกข้อสอบที่จะอภิปราย keyword ทั้งหมด สาม นาทีและคำตอบที่จะมาจากคำถามของครูอีก สอง ข้อครับ เป็นเวลา สอง นาทีรวม สามสิบ คะแนน feel นางงามเธอ โดย keyword ครับที่จะมาใช้สอบเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับข่าวสารข้อมูลแล้วก็เหตุการณ์ที่เป็นประเด็นต่างๆในประเทศไทยครับ รวมถึงสังคมโลกที่เกิดขึ้นในระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครอบคลุมเนื้อหาที่เกี่ยวกับวิชาสังคม โดยมีตัวอย่างนะครับ keyword เช่น ลี้ภัยทางการเมือง เสรีทรงผม เสรีเครื่องแบบนักเรียน ทลายทุนผูกขาด ไม่นับถือศาสนา ค่าแรงขั้นต่ำ อำนาจนิยมในโรงเรียน ดิจิทัลวอลเล็ต สถาบันพระมหากษัตริย์กับสังคมไทย การสมรสเท่าเทียม พุทธพาณิชย์ และซอฟต์พาวเวอร์ เป็นต้น โดยคุณครูที่ออกข้อสอบนะครับ นั่นก็คือคุณครูก้าวก่อนฮะ เออ ก็ต้องบอกว่าคุณครูเนี่ยเป็นผู้ที่นำเทรนด์ทันสมัยนะ